บทสาธยายเรื่อง สมณพราหมณ์สูตรที่สาม อริยสัจสี่ แผนที่นำทางออกจากคุกแห่งชื่อเสียง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลาภสักการะสังยุต เจริญพร ญาติโยมหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้อาตมภาพจะขอนำสมณพราหมณ์สูตรที่สาม ซึ่งเป็นพระสูตรที่เจ็ดแห่งตติยวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้นับเป็นบทสรุปที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุด ในบรรดาพระสูตรเชิงวิเคราะห์ทั้งสาม เป็นการนำเอาหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา คืออริยสัจสี่มาประยุกต์ใช้กับปัญหาเรื่องลาภสักการะและชื่อเสียงโดยตรง เปรียบเสมือนการนำเอาเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดมาทำการวินิจฉัยและผ่าตัดเนื้องอกทางจิตวิญญาณก้อนนี้ให้สิ้นซากไป เป็นการยกระดับความเข้าใจจากเพียงแค่รู้องค์ประกอบ มาสู่การรู้แจ้งในกระบวนการแห่งทุกข์และการดับทุกข์อย่างสมบูรณ์แบบ เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน พระพุทธองค์ได้ทรงเปลี่ยนกรอบการวิเคราะห์จากห้าประการในพระสูตรที่แล้ว มาเป็นกรอบแห่งอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นโครงสร้างแห่งปัญญาอันเป็นสากล ได้แก่ หนึ่ง ลาภสักการะสีโลกะ ทุกขสัจจะ คือการรู้ชัดว่าตัวลาภสักการะและความยึดมั่นในลาภสักการะนั้น คือสภาวะแห่งทุกข์ เป็นของไม่เที่ยง เป็นภาระและเป็นบ่วงรัดรึงจิตใจ สอง ลาภสักการะสิโลกะสมุทัย คือสมุทัยสัจจะ คือการรู้ชัดถึงเหตุให้เกิดทุกข์ อันได้แก่ ตัณหาคือความทะยานอยากในลาภยศ อยากให้คนสรรเสริญ และมานะ คือความทะนงตนในชื่อเสียงเกียรติยศนั้น สาม ลาภสักการะสิโลกะนิโรธ คือ นิโรธสัจจะ คือการรู้ชัดถึงความดับทุกข์ อันได้แก่ สภาวะที่จิตเป็นอิสระ โดยสิ้นเชิงจากการครอบงำของลาภสักการะ คือการดับสิ้นแห่งตัณหาและมานะที่เกี่ยวกับมัน ซึ่งก็คือพระนิพพานนั่นเอง สี่ ลาภสักการะสิโลกะนิโรธคามินีปฏิปทา คือมรรคสัจจะ คือการรู้ชัดถึงข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นหนทางที่เป็นรูปธรรมในการฝึกฝนตนเพื่อสลัดคืนความยึดมั่นทั้งปวง หัวใจของพระสูตรนี้คือ การประกาศว่าปัญหาเรื่องลาภยศชื่อเสียงนั้น ไม่ใช่ปัญหาทางโลกเล็กๆน้อยๆแต่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาแห่งทุกข์ในสังสารวัฏโดยตรง และทางแก้ปัญหานี้ก็คือทางสายเอกเส้นเดียวกัน ที่ใช้ดับทุกข์ทั้งปวง นั่นคืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เรื่องราวในพระสูตรนี้เป็นการนำเสนอจุดชี้ขาดสุดท้าย ระหว่างทางรอดกับทางพินาศ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสจำแนกสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ออกเป็นสองกลุ่มด้วยมาตรฐานขั้นสูงสุด คือ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ไม่รู้อริยสัจย่อมหลงทางในวัฏฏะ ดูกรภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตาม ที่ไม่รู้ชัดซึ่งทุกข์ คือลาภสักการะ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ สมณะเหล่านั้นย่อมไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ สมณะกลุ่มนี้เปรียบเสมือนคนไข้ที่ไม่รู้จักโรคของตน ไม่รู้สาเหตุของโรค ไม่รู้สภาวะที่หายจากโรค และไม่รู้วิธีการรักษา พวกเขาย่อมต้องทนทุกข์ทรมานและตายไปกับโรคนั้นในที่สุด กลุ่มที่สอง ผู้รู้แจ้งอริยสัจย่อมบรรลุถึงนิพพาน ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดที่รู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งอริยสัจสี่ประการนี้ สมณะและพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วเข้าถึงซึ่งความหลุดพ้นอยู่ สมณะกลุ่มนี้คือแพทย์ผู้รักษาตนเองได้ ท่านรู้โรค รู้สมุทฐาน รู้สภาวะที่ปราศจากโรค และรู้ยาที่ใช้รักษาอย่างถ่องแท้ ท่านจึงสามารถเยียวยาตนเองให้หายขาดจากโรค คือทุกข์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ พระอรรถกถาจารย์มิได้ขยายความพระสูตรนี้เป็นพิเศษเช่นกัน เพราะเนื้อหานั้นมีความชัดเจนในตัวเองอย่างถึงที่สุด เป็นการนำเอาหลักธรรมที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้โดยตรง ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันดีในหมู่พุทธบริษัทอยู่แล้ว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คืออะไร ได้แก่ หนึ่ง การยกระดับปัญหาด้วยอริยสัจ พระสูตรนี้สอนให้เรามองปัญหาเรื่องลาภยศชื่อเสียงด้วยสายตาของพระอริยเจ้า คือมองให้เห็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของทุกขสัจจะ เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ เมื่อเรามองด้วยกรอบนี้ ปัญหาจะไม่ใช่เรื่องของดีชั่ว แต่เป็นเรื่องของความจริงที่ต้องทำความเข้าใจและปล่อยวาง ทางออกที่เป็นรูปธรรม ความพิเศษของอริยสัจสี่คือไม่ได้หยุดอยู่แค่การวิเคราะห์ปัญหา แต่ได้มอบทางออกที่เป็นรูปธรรม และปฏิบัติได้จริง นั่นคือมรรคสัจจะ หรืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นกระบวนการฝึกฝนตนในทางด้านปัญญา ศีล และสมาธิ เพื่อกำจัดต้นตอของปัญหาให้หมดสิ้นไป ความรู้แจ้งคือหนทางแห่งอิสรภาพ พระสูตรนี้ตอกย้ำหัวใจสำคัญว่า ความแตกต่างระหว่างผู้ที่ติดข้องกับผู้ที่เป็นอิสระ นั้นมีเพียงสิ่งเดียว คือปัญญาที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ การหลุดพ้นไม่ได้มาจากการอ้อนวอนหรือโชคช่วย แต่เป็นผลโดยตรงจากการที่เราได้รู้และเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริงๆ ขอความเจริญในธรรม จงมีแต่ท่านทั้งหลาย เจริญพร